เห็นยังครับผม
บั้งไฟโบก
บั้งไฟโบกโอ้บังโบกเนาะ จักขีดครับนี่ครับผมเฮ็ดนี่
5 ขีดครับ5 ขีด
โอ้ใหญ่แห้งเนาะ5 ขีด กิเลกกี่เอกี่กี่เจี้ยกิโลนึงสิบ่หมดบ่ครับ
กิโลหนึ่งเดี๋ยว2 บาท
กิโลนึงสองบังเปิดติดตามตอนไหนครับนี่ จักหน่อยเนาะ
จักหน่อยกับมืออื่นละครับ
โอ
ถ้าเบิ่ง้
เหนื่อยแห้งครับผมติดตามครับติดตามครับ สร้างเพิ่นเฮ็ดคักอีหลีเฮ็ดสองบังครับสามบังคนไหนเพิ่นว่า ลองเมืองลองเมืองเพิ่นว่าลองสูตรลองสูตรไหม
กดติดตามด้วยครับ
ติดตามนำเนยด้วยครับเด้อช่องอีสานเลาะทุ่งครับผม ผมกำลังขึ้นหางครับผมกำลังเฮ็ดโบกครับ
สร้างเย็บผ้าเฮ็ดบั้งไฟครับ
สร้างเฮ็ดผาเฮ็ดบั้งไฟเพิ่นว่า สร้างใหม่ลองเมืองเพิ่นว่า
สร้างลองเบิ่งครับ
ให้ได้ดิบประมาณหนึ่งว่า ในขวดไม่หน่อย
บังซ้ำกันนะครับเนาะ
ซ้ำกันซ้ำกัน
ซ้ำกันเนาะ
ต้องลองเบิ่งครับ
หางบ่มีครับใส่หางใบไผ่เลย
ใส่หางไม้ไผ่เพิ่นว่าลองเมือง ตั้งลองเมืองสิขึ้นบ่เนาะ กำลังเฮ็ดบวกครับผมกำลังเฮ็ดบวก เป็น บังใหญ่ลองเมืองคือเฮ็ดแต่บังน้อยลองเฮ็ดบังใหญ่เมืองครับผม กำลังขึ้นหาง เฮ็ดโบกอยู่ครับเฮ็ดโบกอยู่ ติดตามตอนมันขึ้นครับผม เอิด ใหญ่ครับผม
ไอ้อีกบังหนึ่ง
ใหญ่ใหญ่ครับผมใหญ่5 ขีด5 ขีด5 ขีด6 ขีดครับผม
นั่นเดียวนั่นที่เราบอย
กำลังมาหางครับผมสร้าง
ใครสิเป็นหมูเป็นจาครับ
สามบังครับสามบังครับมานี่ ครับผมกำลังเฮ็ดครับผม
ศึกสายเลือด
สายเลือดครับ
ศึกใส่แดดเพิ่นมาปาดโธ่ จุดปิดท้ายเขาพรรษาครับผม หมดฤดูกาลครับผม
ตกใส่หัวหลูมึงเด้อ
ยุทัน
โอ้ใส่เข็มยิบมาเลยเพิ่นวะ เปิด
สูตรไปสูตรมันเด้อครับนี่
สร้างไม้ครับสร้างไม้ คันหูกันแนะนำให้เด้อครับเด้อ ฝากสองอีสานเลาะทุ่งน้ำเนี่ยครับ น้องไม้ในวงการ
พวกเขาอย่าง
อีสานเลาะทุ่ง
ที่ต่อจุดเจอดี
อยากเมืองคลิปใดกะเหม็นมากนะครับผมเด้อผมสิ เฮ็ดให้
อันนี้กว่านี้บ่ เสียใจฝุ่นแล้วนะ
การฟังมันเว้า
โอ้มันนี่มาเบิ่งบั้งไฟโบกไงครับผม
วัดถึงกิโล
เออ ไงครับผม
เอานี่แนวถอด
จักขีดครับนี่
โอ้ยนักหัวแหลม
จักขีดครับนี่
หาขีด
5 ขีดเปิดสามบังนะครับมื้อนี้ เฮ้ย
มึงแหละมึง
บังไงครับผมบังไง สามบังครับมื้อนี้ บังละ5 ขีดครับผม
ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง
ลองมึงคนวะสร้างคนวะลองมึง
นี่อยู่ของมัน
โอ้สายตาก็มา
ไงครับผม
อีพอ
เพิ่นลองเฮ็ดเพิ่นลองเฮ็ดเมืองเพิ่นวะ โอ้มื้อนี้เตาใส่ก้างกับมานํตัวนี่มื้อนี้เปิด อะไรจานสบายดี โอ้มาได้พอกันตั้งด้นแล้วเนาะ
ครับครับ
โอ้ยสบายดีคือเก่าเนาะ
สวัสดีเก่าแล้ว
โอ้ มึงโบกไงมื้อนี้นะครับเนาะ เออคักครับผม มันสิบ่ติดบ่ครับสร้าง
ติดเลยนี่
ห้องเอาหญ้าห้องเอาดีกว่าครับผมว่า เปิด บังหาขีดครับผมมึงบังโบกไงมื้อนี้
บ่หลายเขาถ่าย
ตอนนั้นน่ะ
เคยพอแต่บังขีดสองขีดครับผมมื้อนี้มาพอบังหาขีดล่องมึงครับผม
มั่วอะไร
เออสร้าง
ชัดดีป่ะ
พ่อมึงอยู่
โอ้เบิ่งเปียกแห้งคักว่ะ
เอ้ยเป็นจังไดเนาะสร้างเนาะสร้างใหม่นำเพิ่นวะ
เจาะไหม
ชัดนี่
เปียกอีหลี
ชัดอยู่
ขึ้นบ่นี่เปียกมัน
จุดสุดเลยเนาะ
ติดตามครับติดตามครับผม ช็อตเอาเลยบ่ครับนี่
ชัดเลยเลยเนาะ
อ๋อช็อตเลยเนาะโอ้เฮ็ดต่อช็อตเลยเนาะ ครับผม
โหดเนาะ เออ เหี้ย
เราติดตามครับเราติดตาม สามพี่น้องสายโหด จุดอยู่ขอกหน้าไอ้อยู่ทงครับผมขอกงัวขอกควายนี่แหละ บรรยากาศยามแรง เออ บรรยากาศได้เลยครับ เห็นยังครับนี่ล่างน้ำบ่ครับนี่สร้าง โอ้ล่างน้ำเนาะโอ้ แมนบ่เนาะสร้างเนาะ
เออ
เพิ่นว่าสร้างเย็บผ้ามาเฮ็ดบั้งไฟเพิ่นว่ามันสิแม่นบ่เนาะ
ตาก็มัดไปอยู่เว้ย
ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง
ตั้งใส่ต่อครับผม กำลังใส่ทอต่อเฮ้ยเนาะ
ขึ้นบ่ขึ้นได้ก็หูกันเลยครับเด้อฟังนี่
อ่ะออกก่อนครับผม สร้างไม้เพิ่นวะ ช็อตเอาเลย เอา3 2 1ไป โอ้ มีสิทธิ์ดูครับ เอาละเออ จั่ว
ถอดได้นี่
บางนี่เพิ่นเอาเพิ่นบ่ล่างเลยบางนี่เพิ่นวะบางเมื่อกี้ล่างครับผม
เอาแค่ต่ออันเดียว
เอาซอยกันดึง
เอาหมุน
อย่าหยาดกันอย่าหยาดกันห้ามหยาดกัน
หมุนตอนนั้นที่เราเนาะมันหมุนง่าย
โอ้
โอ้
อย่าหยาดกันเนี่ยเว้ยโอ้เล่นน้ำกันโอ้เอา
เว้ย เว้ย
โอ้
เงียสุดเด้อเพราะอันหน่อยมันเปียกแห้ง
กันถอดต้องแห้ง
แก้ไขแก้ไขครับผม
โบ
เบิ่งว่ะ
มันเปียกบ่ต้องไปล้างเด้มันอ่อน
อันนี้เปียกแห้งเงียสุดเลยเด้อ
บ่ต้องล่างบ่ต้องล่าง
ไม่ต้องล้างแล้วมัน เปียกแล้วมั้ง
เปียกเลยครับเบิ่งนะครับน้ำออกเลยครับน้ำแตก
เสียของเหมือน
บางที่สองครับผมบางที่สอง
สอง หนึ่ง
บางเมื่อกี้บ่ผ่านครับผม
ขึ้นบ่เวียดนานเครื่องบินมาก กระเบื้องมาไฟมันขึ้นเนี่ยเป็นหยัง
เพิ่นยานถือเครื่องบินครับผม เพิ่นว่าจะเพิ่งจุดจะถือเครื่องบินเปิดเครื่องบินอยู่ตั้ง ขี้เมฆครับผม
บังไฟขึ้นบ่พอเวียดนานแล้ว
เอาบังแกมือครับ เอาบังแกมือ โอ้ไปครับผมบังนี่ โอ้
เอาไหลไหล เอาดันลงเลย
เปิด จูดินปรับ ฮึบ บังที่สามครับผมบังสุดท้ายแล้ว โอ้มาพอเสาสายกลางน้ำมันนี่
ครับสวัสดีครับ
โอ้
อันนี้ก็ฝากช่องอีสาน
เลาะทงครับผม
เราทงน้ำน้องครับน้องพี่น้อง
ทงน้ำครับผม ฝากติดตามน้ำแม่ครับน้องไม้ครับผมอีสานเลาะทง
สองมันนี่ก็เลยครับเนาะ
แมน
แนะนำเนี่ยครับแนะนำเนี่ยเป็นอย่างมันย่อย
สร้างไม้กับสร้างไม้ครับผมไม้กับไม้โพด <laughs> มา
เอาละครับตอนนี้
บังสุดท้ายแล้วครับผมถอยออกก่อนสัตว์
ปิดฤดูกาลขึ้นบ่ขึ้นกับบังนี่แล้วครับ
เอา
หาย
สู้อยู่ ฝูงบินต่ำมันวะ เฮ้ยไปสุดท้ายครับผม เบิ่งบางไงเซ็ตกับเบิ่งบางหน่อยครับผม บาง
บางซีเนาะครับนี่
ซีประมาณ
ของสร้างยะก็มีไว้
2 ขีดครับผม
บางหน่อยบางไงบ่พานดอกไหลจำดิน
บางน้อย ขึ้นเร็วลงเร็วครับบางไงเมื่อกี้ครับผม
ต้องอ่ะเล่นบ่
เปิดเท่าไหร่เปิดบ่นี่
เปิด80 90ไปเลย
โอ้
อย่ามัดแน่นไรเดอร์มันสิดื้อบ่ขึ้น
เอาครับมึงบางหน่อยเท่านึงครับผม
ขึ้นมือจะวะ เอา3 2 1ไป
เปิด
โอ้หางขาดแล้ว บาด
หาย หางขาด
หางอ่อนปวดนั่น
จบ
ขาดแล้วมันไปหมุนอันนี้เลยยิ่งแตกต่ำเลย
มันหมุนเนาะ
มึงบางไม่เท่านึงครับผมบางหน่อยคือกัน
ดูบ่ได้ ดูบ่รอด
หางอ่อนเหรอ
อันนี้สร้างมาจากไหนครับผมนี่ ทางไหนเนาะสร้างเนาะ
จีคอจีคอ
สีขอเปิดสุนัยอยู่สีขอ
หางขาดจะได้บ่เห็นว่ะ
ทีมงานฝ่าเจริญบ่ครับนี่แม่นบ่ครับ โอ้ฝ่าเจริญ
ขอกีทานแล้ว
ฝ่าเจริญขึ้นหานะครับผม
บางใหญ่หูมันก็ใหญ่แล้ว
มาครับผม
อ่ะดูแล้วเนาะ
ชุดแล้วชุดแล้วมา
ไอ้เหี้ย
ขอให้ทีมงานฝ่าเจริญจงโชคดี
เฮ้ย
ขึ้นสูงสูง
โอ้ยมัน
ลงซาซา
เด้อนะ เฮ้ยเนาะ
เอาละครับ
แลน4 คูณ 100ครับ
เอาสองเอา
เนาะติดตาม
ทีมงานฝ่าเจริญจงโชคดี
เอาวะ
เลื่อนเขียวท่านเลยนะซอง ปั๊บหาเอาพี่ปั๊บไปทางไหน
ปัดเอาแล้วเอาแล้วยิงเลย
กำลังจูนระบบในบังอยู่ครับผม ครับผม โอ้ยโอ้ย ไปดีครับของผมครับผมขึ้นสูงครับ โอ้ย ยังไปอยู่ครับผม ไปคักอีหลี
เห็นว่าอยาก
โอ้ฝ่าเจริญนี่
ยิงแล้ว
คักอีหลี เปิดของฝ่าเจริญครับ หายครับผมแนวหาพอท่านเห็นอยู่ แนวหาเอาเด้อครับเด้อ
อยู่พี่ตกแถวนี้
หายแต่
230 บ่อยู่ดอกครับผมว่า ไปขนาดนี้แล้ว ยังหาว่าท่านพออยู่ครับ ขึ้นสูงครับ
ตากล้องเนาะครับ สองเองเลย เห็นบ่
เดี๋ยวไปหาตากล้องมันก่อน เป็นไงเนาะตากล้องเนาะ เปิดบรรยากาศจะงามน้ำแน่มื้อนี้นะ เมืองเปิด
สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังนะครับ ฝากพี่ฝากน้องกันครับ
หายพอเด้อ ฝ่าเจริญเด้อ
สวัสดีครับ
เห็นบ่ครับ
ยังเลย
ยังเลยเนาะ เปิดขึ้นสูงปานนี้ก็แนมยากในอยู่เด้อครับเด้อ เอ้ย ผมแนมเห็นแต่ขี้เมฆพุ่นแหล้ว เห็นบ่อาจารย์
ยัง
ยังแนมหาอยู่เนาะ
โอ้ สุดสายตาครับ
สุดสายตาเลย ขึ้นสูงแฮงโพดเนาะ สูตรใหม่บ่ ถึงสูตรเก่าครับนี่
ดั้งเดิมครับ
ดั้งเดิมเลยเนาะ บ่มีเปลี่ยนแปลง ผมแนมเห็นแต่ขี้เมฆพุ่นแหล้ว ตามๆ พุ่นแหล้วผม ติดตามครับผม คือสิบ่พอดอกครับ 250 ก็คือสิบ่พอดอกครับ ครับ เอาส่ำนี้เลยครับพี่น้อง ฝากติดตามช่องอีสานเลาะทุ่งนำแน่นะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ผมแน่ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปต่อไปครับผม
อ้าว 2 นาทีผ่านไป
2 นาทียังบ่ทันพออยู่ครับ ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ